สวัสดีครับบิววันนี้เราก็ได้3แต้มที่สำคัญนะครับ ตอนนี้สงขลาก็ค่อนข้างลอยลำแล้วเหลือการแข่งขันอีก2นัดแต่ว่าตอนนี้เราก็นำอยู่จ่าฝูงนะครับ ตอนนี้บิวรู้สึกไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้3แต้มเพื่อแมตช์ต่อไปจะได้เป็นงานง่ายของพวกเราเพื่อจะได้ถ้านัดหน้าเราได้แต้มหนึ่งหรือว่า3แต้มเราก็การันตีไปเราจะได้ rotation นักเตะด้วยครับเพราะว่าอาทิตย์นี้มัน8วัน3แมตช์นักเตะก็น่าจะ ล้ากันมาครับแต่ว่า ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ ช่วยกันทั้ง3แมตช์เลยครับ
ประตูชัยสำคัญด้วยอันนี้เรารู้สึกไงบ้างครับมีส่วนช่วยกับ3แต้มวันนี้
ก็ดีใจครับดีใจ ที่ มงได้แล้วเป็นชัยชนะเพราะว่าครึ่งแรกก็นำ2-0แล้ว ครึ่งหลังมาโดน2-2ก็เลยเป็นโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปก็เลยแบบ พยายามที่จะเอาชัยชนะมาให้ได้ครับดีใจครับที่มงได้ครับ
ครับและส่วนตัวบิวเองนี่ถ้าครั้งนี้สามารถเลื่อนชั้นไปในไทยลีก2ได้ก็เป็นการ comeback ไทยลีก2ในรอบหลายปีเลยกับล่าสุดนี่น่าจะเป็นกระบี่ FC ตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่จะได้ขึ้นไปในไทยลีก2อีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจครับดีใจที่ ถ้าขึ้นก็ดีใจครับก็เป้าหมายก็ชัดเจนอยู่แล้วที่ อยากกลับไปเล่นที2อีกครั้งด้วยครับแล้วก็เป้าหมายของทีมด้วยครับ
ครับแล้วคิดว่าความพร้อมของสงขลาครับทางด้านมีเดียเอง กายภาพ ทุกอย่างนะครับรู้สึกว่าสงขลาเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที3ที่แบบมีความพร้อมในหลายๆด้านนะครับในการต่อยอดไปในระดับที่สูงกว่านี้ส่วนตัวบิว จากที่ได้สัมผัสมาทั้งไทยลีก2เองแล้วก็มาสงขลาตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับสงขลา FC ครับ
ก็รู้สึก ทุกอย่างของสงขลา ก็ดีมากเลยครับทั้งกายภาพ สนามซ้อมอะไรรวมอะไรหลายอย่างมันดีกว่า อาจจะดีกว่าที2บางทีมก็ได้ครับแต่ว่าในที3น่าจะคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วความพร้อมที่ พร้อมเลยครับสงขลา
สุดท้ายก็ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ ฝากถึงแฟนบอลที่มาเชียร์ ในสนามแล้วก็ ทางสงขลาเลยครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็พวกผมเก็บชัยได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับบิว